สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมา ทำ ไข่ออนเซ็น แบบไข่ลวกกันนะคะ วิธีทำก็แสนง่ายนะคะ ในขั้นตอนเดียวก่อนอื่นเราก็ล้างไข่ให้สะอาดแบบนี้นะคะ จำนวน4ใบไข่เบอร์2นะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป แล้วก็เราก็เตรียมน้ำนะคะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ตั้งไฟค่ะ น้ำที่เตรียมก็คือต้องท่วม ฟองไข่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ท่วมฟองไข่ก็จะทำให้ความสุกไม่สม่ำเสมอนะคะ ตั้งน้ำจนเดือด เคล็ดลับของเราในขั้นตอนเดียวคือไม่ต้องเติมน้ำนะทำไข่ออนเซ็นแบบนี้ของเรานะคะ ก็คือเมื่อตั้งไฟไปได้สักระยะนะคะ น้ำเราก็สังเกตนะคะ ที่ขอบเดือดปุดๆนะคะ และด้านล่าง ก็คือมีน้ำเดือด เป็นประกายนะคะ แววๆแต่ว่าไม่เดือดรุนแรงนะคะ หลังจากที่เราสังเกตนะคะ ขอบน้ำเดือดแล้วก็ด้านล่างเริ่มปุดๆให้เราเห็นเราก็ใส่ ไข่ลงไปเลยค่ะ วิธีการนี้เราจะไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ถ้า เราทำแบบน้ำเดือดแล้วใส่ไข่ลงไปเราต้องเติมน้ำอีก1ส่วน ฉะนั้นวิธีนี้เราไม่ต้องเติมน้ำให้ยุ่งยาก ใช้วิธีการสังเกตเอานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนที่ใส่ลงไปเราก็ปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ 17 นาทีนะคะ หลังจากปิดฝาเราก็นับเวลาเลยค่ะ 17 นาที หลังจากที่ได้ 17 นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาช็อกกับน้ำเย็น น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็ง ทำน้ำให้เย็นนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ไข่ลงไป วิธีการทำไข่ออนเซ็นแบบลวกนี้ก็คือขั้นตอนนี้สบายง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรมาก เราไม่ต้องเติมน้ำเติมอะไรแค่กำหนดเวลา อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็สังเกตน้ำเดือด เราก็จะได้ไข่ ออนเซ็นแบบไข่ลวก สามารถนำไป รับประทานได้อย่างอร่อยนะคะ แช่ในน้ำเย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ 3-5 นาที หลังจากนั้นเราก็ นำมารับประทานได้ค่ะ เราก็ตอกเลยนะคะ มาดูหน้าตากันค่ะ นี่ไข่ออนเซ็นแบบไข่ลวกของเรานะคะ ก็จะมีเมือกก้อนๆแบบนี้นะคะ นำไปรับประทานกับโจ๊กหรือว่า เหยาะซอส ก็รับประทานได้เลยนะคะ เรามาตอกให้ดูอีกใบหนึ่งค่ะ ว่าความสุก หน้าตาของเขาก็จะเหมือนกันทุกใบนะคะ วิธีขั้นตอนนี้ นี่ อย่างถ้าเราต้องการไข่แดงนุ่มหนึบนะคะ เราก็ ทำให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วก็มา แช่ไว้ 17 นาทีเช่นเดียวกัน เราก็จะได้ไข่แดงที่ แข็งขึ้นแล้วก็ เป็นตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าสูตรของ Tangmo เราชอบแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ